สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะคะจะเสริมท้าพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
จ้า
ไหนหูดำเพิ่นไปอันหยังก็ล่ะเฮ็ดเวียกไปส่งของค่ะก็เลยอันทายเลยเนาะเพราะว่าเราสิมากินที่หลังค่ะได้ปิ้งไก่กับย่างเขียดค่ะมื้อนี้ไก่ย่างส้มตำเนาะค่ะไก่ย่างวิเชียรเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ย่างเขียดแม่ย่ามื้อเนี่ยค่ะก็เลยสิให้แม่ตำบักหุ่งสู้กินสีสมๆไม่ลอยเป็นเผ็ดสั่นมึงดูค่ะพูดนะเครื่องตำบักหุ่งเฮา
ไปธุ ธุระเพิ่น จ้า จ้า
อ
<laughs> โอ้ เป็นืตาเผ็ดดีแท้วะ
ม
พริก
บ้านล้านค่าพุต้นน่ะเนาะแม่เนาะเอาตำค่ะ
<laughs> ปานร้านค้า
ตำแบบพริกโบราณเฮาพริกโบราณคือพริกขาวเนาะตะกินยังบ่มีพริกแดงพริกหยังมีแต่พริกอันนั้นเนาะแม่เนาะเก็บน้ำโพนน้ำหยังเฮาน่ะเพิ่นว่านไว้ยามฝนนี่เพิ่นจะก้นโพนต่อ
แม่น แม่น โพนโพนน่ะมีบักพริก
อืม
มีบักเขือ มีบักหุ่ง
บักฮุ่ งบักพริกบักอื้อ
ตะไคร้
เนาะแม่เนาะอยู่น้ำโพน
บักอึ เพิ่นบ่ได้ซื้อหยังดอก
บ่ได้ซื้อหยังตะกี้น่ะ
หาปลาขึ้นมาแล้วก็แม่นเข้า
แล้ว
อั่น ใน อั่น สวนหั้น แล้วก็แม่นมีหมดโลดแต่กี้
อืมแล้วก็ขอกันกินอีก
ผักกระถิน ผักอันนั้นแหน่
บ่แพงเนาะคนตะกี้ดิเนี่ย
แม่น
บ่แพงแล้วมันบ่อึดนะพี่น้อง
แพงบ่อึดบ่อึดบ่อยากเลยแต่สมัยเก่า
อืม
เพราะว่ามีเพิ่นปลูกกินเองเดะ
เอาฝีมือแม่มือเนี่ยค่ะไก่ย่างวิเชียรจะมาเจอกับส้มตำยายฮู
<laughs>
<laughs> ส้มตำยายฮู
โอ้ส้มตำยายโฮมแต่เผ็ดดี
เผ็ดอีหลีล่ะ
อืม
โอ้ไปคืนบักกอกมาบ่มกันนะมันยังบ่ตึงคักดอกแต่ว่าพอถูๆไถได้อยู่ดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
เทื่ออยากตำบักกอกหาต้นดำๆหะนะ
เนาะ
ตำบักหุ่งแล้วดำปื้อๆหะนะ
แซ่บแท้เดะ
อืม
น้ำดำจั่ง น้ำดำดำ
ส้มปลาน้อยเขาเป็นยังไงวะแม่ข้อยก็ยังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อเอาไปคั่วเนาะเอามันสมๆแล้วเราไปคั่วแล้วมาปรุง
พอได้เบิ่งแม่นบ่ แม่น เอาไปคั่ว
คิดอยากอยู่ดิเนี่ยแม่จะว่าเจ้าเคยเป็นแม่ค้ามาเมื่อแล้วเจ้าเคยตำบักหุ่งขายบ่
บ่
<laughs>
<laughs>
เอาบ่เคยตำจักเทื่อบ่อยู่นำอยู่อัน
บ่ บ่ได้ตำจักเที่ยเดะ
อันตลาดน้อยบ้านลุงฮงตอนนั้นน่ะ
บ่ มีแต่ปิ้งกล้วยขาย ปิ้ง
ปิ้งกล้วยต้มข้าวเปียก
ต้ม ต้มข้าวเปียก
ปิ้งขนมปัง
อืม แนวอื่นเฮ็ดมาหมดอยู่
โจ๊ก
โจ๊ก
ยังอีกปะเขาขายนะแม่หมดแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าขายอันขายสัมปทานขายหมดทุกอย่างแล้วล่ะบักต้องดองบักหยังดอง
อืม
ยามฝนน้ำหยังไปเก็บเป็นเด็กน้อยไปเก็บมาแม่กระดองให้ไปขายซะเสริมน่ะขายเก่งแต่น้อยพุ่นนี้พี่น้องบักโมงสิซื้อมาหน่วยละสิบบาทมาปาดเปียงละบาทให้มันได้จากสิบห้าเปียงอืม
อืม ปูดอง
ใส่ถาดย่างขายปะเนี่ย
มันมัน พู้นน่ะ
นั่นเนาะ
ดู
อยากส่งให้พี่น้องอยู่มันนั่นบ่มีปูค่ะ
อืม
เอาตำไปเว้ากันไปน้ำพี่น้องมากินย่างเขียดไม่ย่าย่างเขียดมาแต่ว่าสิบ่ทายหลายเด้อเอาลงบ่ได้ค่ะ
<laughs>
อืม เอาลงไปติดเหลืองสั่นมาเนี่ย มื้อนี้ก็จะได้เสี่ยงๆกินนั่นนี่นะ เฮ็ดคลิปเมื่อยๆล่ะบัดนี้เอาลงบ่ได้ลงได้ละเลียอัน Facebook เหรียญก็บ่ขึ้นดอกล่ะพี่น้องแต่ว่าใจเฮายังอยากเฮ็ดตรงนี้อยู่เนาะ เพราะว่า เอฟ ซี เฮาก็หลายเด้พี่น้องค่ะ
แม่น
เฮาก็เฮ็ดกันไปนี่ล่ะกับแม่กับพ่อ
จ้า
หาอยู่หากินวิถีชีวิตแม่นบ่เฮ็ดก็ได้ถ่ายทำอยู่ดีเอิ้นแม่นแม่นบ่ได้ถ่ายทำก็กินจั่งซี้อยู่ดีจั่งซี้นะเนาะแม่
แม่น
อ้าว น้ำปลาแดกจะแซ่บนี่มื้อนี้เราต้มมาอีกแล้วค่ะ
จ้าต้มน้ำปลาร้า
ตำเลยบัดนี้เฮา โอ้อ๋อแม่ ตะเครื่องน่ะเนาะเอาแต่ซ้ำนี่เป็นหยังล่ะเฮ็ดแจ่วซื่อๆเนี่ย
<laughs>
อืม
เฮ็ดแจ่ว
อย่าใส่หลายเด้อแม่บ่ต้องใส่หลายดอกข้อยว่า
ส่ำนี้บ่
อืม เฮ็ดเป็นแจ่วซื่อๆนี่นะ
เนาะ
อืม สีเผ็ดๆส้มๆแล้วก็หอมๆปูดองแล้วก็แม่นแล้วแล้วจะคาบแล้วพี่น้องว่ากินต่อกันนี่บ่มีเบื่อ
<laughs>
กินได้ทุกมื้อ
อืม
อ้อตักใส่ประถานโลดเฮาอ่ะ
ใส่ผ้าถาด
อืม พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ
โอื
ม
้
อ
อืมอืมอืมือืม
ม
แซ่บบ่ค่ะแต่แซ่บบ่
โอ้ตัวอยู่มัน มาเด้อจ้า
อืม มามามาบัดนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
มาบัดนี้ค่ะมากินข้าวน้ำกันบัดนี้ค่ะ
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า
แซ่บๆเนาะแม่เนาะ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่ ย่างเขียด
อืมบ่ต้องโซ่หลายดอก
อืม
โซ่ไปแล้วติดเหลือง แนวกินกันได้เนาะพี่น้องเนาะไก่เป็นโตค่ะให้เบิ่งตาไม้พี่ดอกอืม
<laughs>
อืม อืม
เออ
เฮงเฮ็ดโซเชียลบ่เก่งอยู่
เออออก อันนี้อันออกกัน
พี่น้อง จากมันเกิดจากสาเหตุหยังบุไปไต่เขียดซื่อๆก็ลงอะพี่น้องเบิ่งบ่ได้ปะนะ
อืม
โอ้มาฮ้อนแฮะ
ฮ้อนจังว่า
เฮ้ย
อากาศ
เพิ่นไปนาเพิ่นยังได้เห็ดปวกอยู่ดิน่ะพี่น้องเห็นว่าเพิ่นไล่อยู่มื้อเช้านี่นะไม่ออกอะนะ
อืม อืม
ไม่ออกไปลำวัดลำแม่น่ะ
อืม
เดี๋ยวการเนาะ
อืม
อืม
เอกเอา
ให้ปวกเขาดอย
เป็นเฮ็ดปวกยุบบ่เฮ็ดปวกเขาดอ
อืมไม่ปวกจริง เนี่ยเดี๋ยวลงไป น้ำท่วมคูแล้วอีก
อืม
อืม น่ะ
อืม เด้อจ้า กินข้าว
หอมอยู่ดิ น้ำขึ้นมาเกือบท้อเก้าปุ่นนะ อืม
อืมแซ่บฮ้อน
ครับ อืม มะละกับมี อืม
ตำหุ่งแซ่บเลย
ตำหุ่งแซ่บ ว่าบอกว่าตำหน่อยๆ แต่ว่าผิดใจพอนี่น่ะ
ใจร้าย
<laughs> บ่ผิดใจดอกมาคอยปล่อยเจ้ากินผู้เดียวล้วนเนี่ยน่าแม่นะเขาจำเอาเสีย อืม
อีหลี อืม ตำหลายมาเสิร์ฟ
อืม อืม
อืม จัง
ไก่ย่างเนาะทั้งมือทั้งมือแล้วก็ ล้างร้านนะ เสียงรถเหรอ ล้างร้านก็คือไก่ต้ม ล้างร้านก็คือย่างเลย
อันชอบ
ไก่ย่างมันเสียนไม่จะนุ่ม
อืม
ขันไก่ย่างเขาเสืองกวางนะ มันจะแห้งกรอบเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ใช่
วิเสียนเนี่ย
อืม
ก็ละเอกลักษณ์อยู่ มันจะเป็นคือไก่แบบ ไก่อบกรอบ แต่มันก็ซ้ำเยอะ คือร้านเขาไปอุดรยังไงเขาไปแวะนะแม่เห็นไหม
อันนี้เขาคนลูกค้ามันเต็ม มันกินเดี๋ยว
ย่างให้ร้านถ้าเต็มกินนั่นมันเป็นโตนึง
<laughs> มาตัวนึง มื่อนั้นมาตัวนึง
ไก่ย่างนี่ยังบักแค้นดิแล้วกินไก่ย่างอยู่ในรถไก่อบน่ะไม่ไก่ย่าง
ไปแบบนี้ตัด
อืม
อืม มาตัวนึงพอดี
ไก่อบน่ะพี่น้องนะเอิกมันน่ะแบบอืมมีแต่เนื้อ
ตัวเนื้อ
น้องอินสอนกินหมดอยู่นี่น่ะ โตนึง
ผู้เดียวให้กินน้ำเอง
หมูยอม
บ่อิ่มเนี่ย เห็นบ่อิ่ม <laughs>
มากินข้าว กินผู้เดียวบ้างเพื่อกินน้ำ วันนี้เขาจะให้ลดหุ่นกับเพิ่นกับเป็นเล็กน้อยพี่น้อง กินบ่อิ่มกับงอแง ให้ยังไงดีบ่
หิวหิวยังซั่น
อืม
คันให้กินหน่อยก็ได้
กินไปชั่วโมงเดียว
ย่าหิวข้าวหิวข้าวยังซั่นน่ะ
ป้ากับย่ามาอันเนี่ย มาอย่างก็มาอัดคลิปเนี่ย
หิวแล้ว
บายเขาอีกเลยดิเนี่ยอย่าเคี้ยวเสียงดังหิวอีกละ
<laughs> หมูกินข้าวเสียงดังไปเลยมันเสียงหมูยำ
อืม
หนูอะ
เอ๊ะ
หมูยำปากมันเนี่ย
แต่ช่วงนี้มันติดพอพี่น้องเฮ้อพอ พอมาอยู่น้ำ
ป้าอย่ากินเสียงดัง หนูหิวอ่ะ ป้ากินเสียงดังอ่ะ ยำเสียงดังเอาไปเลย
ว่าเอฟ ซี เพิ่นว่าบ่าวเบี้ยวไปอยู่ไสมาบางคลิปสาวเสริมก็ได้ตอบ บางคลิปก็บ่ได้ตอบ เพิ่นไปอยู่ไต้หวันค่ะ ไปได้ปีสี่เดือน
ไต้หวัน
อืม พอดีลุยนี้ ก็ได้ให้มา บ่พอสิได้เก็บนะพี่น้อง อันไอ้เงินเดือนเกือบสามหมื่นก็หักค่านั่นค่านี้ค่านี้ไปก็กับซ้ำบาอยู่บ้านเฮา หรือว่าบ่เหลือก็พอได้ให้เรากินเนาะ ก็ได้ว่าลองมาให้เดินเรื่องไปหยังก็
อิสราเอล
อิสราเอลเพื่อมันได้เงินเดือนละสี่ห้าหมื่นไปก็ เห็นไทบ้านเพิ่นไปหลายคนมันก็ได้อยู่สะดอกเฮ็ดโอเฮ็ดหยังไปน่ะเนาะ
เพิ่นได้อยู่เดะล่ะ
อืม
ส่งบันอยู่เดะ
เพราะว่ามันก็งานหนักอยู่แต่ว่ามันก็ คุ้มกับเงิน อืม น้องเพิ่นบ่ได้มักทางนี้เนาะค่ะ เพิ่นมันไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเพจได้ เพจเพิ่นก็มีอยู่เพิ่นบ่ได้มัก มันต้องใช้ความมักความขยันอีหลีเดะพี่น้อง การเป็น ยูทูบเบอร์หรือว่า ซุมื้อเพิ่นอาจจะเอิ้นแค่ ครีเอเตอร์เนาะ เพราะว่าเพิ่นคนเพิ่นก็บ่ได้ มีหลากหลายช่องทางอะ นั่นล่ะ บุคคลธรรมดาก็สามารถมีเงินเดือนได้อยู่บ้าน ซุมื้อน่ะ เธอสำคัญสนับสนุนให้เฮ็ด แต่มันก็ใจรักอีหลี แล้วก็ต้องเป็นคนที่คิดบวกหลายๆนะพี่น้องเฮ็ดเรื่องนี้ อืม เพิ่นเจอคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะ ถ้าเราไปตอบความเนี่ยบ่จบ ยิ่งถึงบางคนนี่ขึ้นลงขึ้นศาลเพิ่น เพราะว่าซุมื้อนี้มัน ฟ้องได้หมดเด้ผู้ใดพิมพ์หยังบ่ดีอิหยัง
อืมแซ่บเลยมาแล้วจ้า
ว่าสาวเสริมเองก็ว่า ขนาดว่าเจ้าของคิดบวกไว้หลายๆนี่ บางเทื่อยังอดคิดบ่ได้พี่น้อง แค่จะเป็นโรคซึมเศร้า ถูกด่าถึกหยังหน่อยนึงสินะ แต่สมมติมาแก้ข่าวซื่อ ย่านเรื่องมันยาว บางอย่างมันก็จริง บางอย่างมันก็ไม่จริง หมายถึงว่าที่ว่าเป็นเห็นเป็นด้าเขาเนาะ แต่ก็โชคดีอยู่ ช่องอีสานบ้านสาวเฉิ่ม มีแต่ เอฟ ซี แบบ พลังงาน บวกกับเจ้าของช่องน่ะหลายกว่าลบ ก็เลย เฮ็ดมาได้ฮอดซุมื้อนี้เนาะ
คือมันน่ารัก
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
อืมเข้ากัน
แนวเข้ากันนี่บ่ต้องกินหลายอย่างก็แซ่บ
อืม
อืม
บักหุ่งไก่ย่าง เข้ากันดีบ่เนาะ มันได้พอดี
อืม
แซ่บ
แซ่บร้านเนาะ
อืมแม่ซื้อประจำ น้องซื้อให้น้องตัวนึง
บางร้านลอยมาปรุงสูตรตัวแม่
แซ่บอืม
เอาไก่น้ำเพิ่นเยอะแต่ว่าไม่ให้สูตรเจ้าของก็
อืมเพิ่นแซ่บอืมสูตรเพิ่น
อืม
พอดีแบบ ลูกค้าเพิ่นเต็ม
อืม บ่ว่าผู้ใดหรอก เฮ็ดดีขายดีก็ ยั่งยืน ใครแนวว่าแซ่บไปครับ
เผ็ด
บ่ได้ถามลูกค้ายาก มื้อนึงก็จะบ่มีลูกค้าเอง เนาะ
อืม
เคสตัวอย่างแม่ค้าแม่ขายบ้านเสริมในหมู่บ้านใหญ่เนี่ยหลายพี่น้อง คนค้าขายนะ ร้านไหนขายดีบ่ต้องถามเลย ว่าเพิ่นแซ่บบ่แซ่บไปซิมก็แซ่บอีหลีเลย
อันใดคนหลายๆแม่เขารถเลย
อืม
<laughs> เพิ่นต้องแซ่บล่ะอันคน
เสียเวลาไปหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าก็ แซ่บ ร้านอาหารคือกัน ตะกี้เนาะมันจะมีร้านหนึ่งพี่น้องคะ เอิ้นจะมีสองร้าน อยู่แบบที่ดินเดียวกันซะ แล้วก็เป็นร้านแบบเดียวกัน ร้านหนึ่งลูกค้าเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านหนึ่งลูกค้าเขายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะล้นมาจากอัน เออร้านนึงค่อยมาเขาร้านนึง มีโอกาสได้ซิมทั้งสองร้านไปเลยค่ะท่านผู้ชม อ๋อมันก็แม่นความเพิ่นอีหลี อืม
พอเพิ่นล้นมาติ
อืม มันก็แม่น บ่แตกต่างเลยเมนูเดียวกัน อ๋อบ่แปลกใจเลย เมนูเดียวกันนะ ว่าเป็นหยังลูกค้าร้านนั้นคือหลาย ร้านดังในหนองคายแหละ
มันแซ่บติ
อืม สุดท้ายร้านนั้นเพิ่นก็ปิดไปแล้ว ร้านที่แซ่บก็ยังอยู่ของปัจจุบันอยู่ อือ อืมอืม
อืมอิ่มบ่เป็นน่ะ
อืมพอละ
<laughs>
แซ่บครับพี่น้อง ที่หมดเป็น
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเข้ากันดีปานหยังมา
อืม
ผมนอน
ดนตรีกับบรรเลงพอดีค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง
จ้า
ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมกับครอบครัวนำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เสริมฮักพี่น้องนะค่ะ เบิ่งกล่องกันได้บัดนี้พี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ แซ่บบ่พ่อ <laughs> แซ่บหลายประตูสีกินข้าวกับตำบักหุ่งเผ็ด
แซ่บ <chuckles>